ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อบ้านแหลมรุ่นแรกสร้างขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สร้างขึ้นในยุคสมัยของพระมหาสิทธิการทองเป็นเจ้าอาวาส ลักษณะนั้นเป็นเหรียญปั๊มข้างเลื่อยรูปเสมาแบบมีหูในตัวมีการสร้างด้วยเนื้อทองแดงกระไหลทองจำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้แต่คาดว่าน่าจะสร้างในจำนวนที่น้อยมาก ด้านหน้าของเหรียญนั้นเป็นรูปจำลองหลวงพ่อบ้านแหลมองค์พระพาดผ้าสังคติ ประทับยืนบนฐานบัวคลุ่มด้านข้างขององค์พระมีลวดลายสวยงาม ด้านหลังนั้นมีอักขระยันต์เนื้ออักขระยันต์มีอักขระภาษาไทยเขียนว่าที่ระลึกรูปหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เหรียญเสมาเล็กหลวงพ่อวัดบ้านแหลมสร้างขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มตัดขอบรูปเสมาคว่ำแบบมีหูในตัวมีการสร้างด้วยเนื้อเงินและเนื้อทองแดงกระไหลทอง จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ ด้านหน้าของเหรียญเป็นรูปจำลองหลวงพ่อบ้านแหลมองค์พระพาสังคติประทับยืนบนฐานบัวคลุ่ม ด้านข้างขององค์พระมีฉัตรลวดลายสวยงาม ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ใต้รูปหลวงพ่อมีอักขระภาษาไทยเขียนว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ด้านหลัง มีอักขระ ยันอ่านได้ว่านะโมพุทธายะ ใต้อักขระยันมีตัวอักขระภาษาไทยเขียนว่า จวสมุทรสงคราม หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทเนื้อทองเหลืองออกสำริดความสูงจากปลายนิ้วพระบาทถึงยอดพระเกศามาลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร หกสิบเจ็ดนิ้วขนาดเท่าคนธรรมดา ข้อพระกรทั้งสองข้างทำเป็นสองท่อนสวมใส่ได้ พระเกศามาลาเป็นเปลวเพลิงสังคติเส้นเล็กพาดยาวมาถึงพระชงจีวรทำแผ่นเป็นแผ่นแผง อยู่เบื้องหลัง มีแฉกมุม พระพักงามเหมือนเทพบุตรสวดทรงเหมาะเจาะ กระทัดรัดงดงามประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ วัดเพชรสมุทรวรวิหารหรือที่เรียกว่าวัดบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปสำคัญของชาวเมืองแม่กลองหรือจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนั้น ครั้งแรกที่ได้พบไม่มีบาทต่อมาสมเด็จพระเจ้าบรมเธอกรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดชได้ว่าจ้างช่างหลวงในวังสร้างบาทแก้วสีน้ำเงินอมเขียวแล้วนำมาถวาย ปัจจุบัน บาทแก้วนี้ถูกจัดเก็บไว้ภายในวัดและจะถูกนำมาใช้ในงานพิธีใหญ่ๆหรือในโอกาสสำคัญเท่านั้น จากความเชื่อของชาวบ้านหลวงพ่อวัดบ้านแหลมถูกสันนิษฐานว่าอาจจะสร้างโดยพระมหากษัตริย์หรือราชวงศ์ในสมัยอยุธยา บ้างก็เชื่อว่าสร้างในสมัยสุโขทัยบ้างก็ว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น เนื่องด้วยพระพุทธรูปในสมัยอยุธยาส่วนใหญ่มักไม่ค่อยงามเพราะเป็นระยะเวลาที่บ้านเมืองค่อนข้างวุ่นวายมีการเปลี่ยนแปลงแผ่นดินบ่อยครั้ง ทั้งมีศึกสงครามเสมอ ผู้สร้างหรือช่างขาดความจรรโลงใจเพราะชีวิตต้องกังวลในเรื่องอื่นๆการที่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมงดงามจึงเชื่อได้ว่าสร้างโดยช่างหลวง เพราะอย่างไรก็ตามช่างหลวงย่อมมีฝีมือดีกว่าช่างราษฎร์หรือชาวบ้านทั่วไป ถ้าพินิจพิจารณาอย่างลึกซึ้งอย่างที่เรียกว่ามองดูด้วยใจแล้วก็น่าจะเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปแทนด้วยบุคคลใดบุคคลหนึ่งในอดีตอาจเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์ของพระมหากษัตริย์ก็ได้ หรืออย่างน้อยก็เป็นพระพุทธรูปแทนตัวแม่ทัพนายกองหรือเจ้านายขุนนางผู้ใหญ่ในสมัยนั้น พอเป็นพระพุทธรูปยืนขนาดเท่าคนจริง และสร้างอย่างประณีตงดงามมากอาจเป็นไปได้ที่วิญญาณของท่านเจ้าของผู้สร้างรูปปฏิมากรหลวงพ่อบ้านแหลมได้มาเป็นเทวดาสิงสถิตรักษาพระพุทธรูปองค์นี้อยู่ จึงคงความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งพาของชาวบ้าน ผู้ป่วยไข้ได้อยู่ทุกวัน แต่ข้อมูลจากนักวิชาการตั้งข้อสังเกตว่าหลวงพ่อบ้านแหลมนั้นเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะพุทธศิลป์ยุค อยุธยาตอนปลายค่อนมาทางยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยเหตุจากพระพุทธลักษณะขององค์พระรวมทั้งจากรากฐานบัวคลุมที่มีกลีบซ้อน สามชั้นมีเกสรสูงและฐานสิงห์ที่ไม่โค้งแอ่นที่ติดมากับหลวงพ่อนั้น เป็นศิลปะที่นิยมกันในยุครัชกาลที่สาม รวมทั้งชื่อของหลวงพ่อบ้านแหลมไม่เคยปรากฏอยู่ในบันทึกหรือนิราศ พงศาวดาร ฉบับต่างๆเลยหรืออยู่นิราศเมืองเพชรของสุนทรภู่ที่เขียนในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบแปด เล่าถึงหลวงพ่อวัดเขาตะเคราแต่ไม่ปรากฏชื่อของหลวงพ่อบ้านแหลมทั้งที่เล่ากันว่าติดอวนมาพร้อมกัน และนิราศพระแท่นโดงรังของสามเณรกลั่น ปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ที่ปรากฏชื่อ หลวงพ่อวัดบางนางลี่แต่ไม่ปรากฏชื่อของหลวงพ่อบ้านแหลมเช่นเดียวกันแต่ที่ปรากฏชัดๆในต้นรัชกาลที่ห้าปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก ที่เล่าถึงโรคระบาดของสำนักพุทธเท่านั้น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมมีตำนานอีกเรื่องหนึ่ง กล่าวกันว่าชาวบ้านแหลมที่มาตั้งรกรากอยู่เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวประมงวันหนึ่งได้มีชาวประมงไปลากอวนหาปลาที่ปากแม่น้ำแม่กลองและอวนได้ติดพระพุทธรูปขึ้นมาสององค์ องค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทอีกองค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่ง จึงอาราธนาพระพุทธรูปยืนมาประดิษฐานที่วัดศรีจำปาซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของเมืองแม่กลอง ส่วนพระพุทธรูปนั่งได้มอบให้ญาติพี่น้องนำไปประดิษฐานที่วัดเขาตะเขาจังหวัดเพชรบุรี วัดเพชรสมุทรวรวิหารได้รับการสถาปนาเป็นพระอารามหลวงเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เดิมมีชื่อว่าวัดศรีจำปาเป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยามีประวัติที่สันนิษฐานว่าสร้างจากชาวบ้านที่อพยพมาจากบ้านแหลม จึงตั้งชื่อตามชื่อถิ่นฐานของตน ที่ว่าเมื่อชาวบ้านแหลมได้มาตั้งถิ่นฐานแล้วได้ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดศรีจำปาให้เป็นปีกแผ่นอีกครั้งหนึ่งจึงเรียกว่าวัดศรีจำปานิวาสวัดบ้านแหลม เหล่านี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความเป็นมาของวัดศรีจำปาวัดบ้านแหลมวัดเพชรสมุทรวรวิหารซึ่งได้เปลี่ยนแปลงมาโดยลำดับปัจจุบัน วัดเพชรสมุทรวรวิหารมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่เศษ มีเขตและอุปกรณ์จานของวัดดังนี้ ทิศเหนือจดคูยาวสองเส้น สามวาเศษ ทิศใต้จดคันคูยาวสามเส้น แปดวา ทิศตะวันออกติดถนนเทศบาลเพชรสมุทรสงคราม ยาวสามเส้น สิบเอ็ดวา ทิศตะวันตกจดแม่น้ำแม่กลอง ยาวสองเส้น สิบแปดวา ลำดับเจ้าอาวาสในระยะก่อน ไม่อาจรวบรวมได้เท่าที่ทราบพอรู้เป็นชั้นๆในขั้นหลังคือ หลวงพ่อเบี้ยว หลวงพ่อล่วง ที่จริงชื่อหลวงพ่ออยู่ พระสนิทสมณคุณเนตร พระมหาสิทธิการแดง พระมหาสิทธิการทอง พระธรรมปิฎกสนิทเขมจารี พระราชสมุทรโมรีสำรวย พระราชสมุทรเมธี หลวงพ่อบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่กล่าวขวัญกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ นับตั้งแต่เริ่มอาราธนามาประดิษฐานณวัดบ้านแหลม ซึ่งเดิมเป็นป่ารกชันก็มีการพัฒนาจนเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับ และมาเป็นที่กล่าวขาน เมื่อคราวเกิดอหิวาตกโรคระบาดในประเทศไทยประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก เจ้าคุณสนิทสมณคุณเนตร ท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านแหลมในสมัยนั้น เกิดนิมิตถึงหลวงพ่อวัดบ้านแหลม โดยให้ไปดูคาถากันโรคห่าที่พระหัตถ์ของหลวงพ่อในโบสถ์ รุ่งเช้าท่านจึงเข้าไปดูที่พระหัตถ์ของหลวงพ่อบ้านแหลม พบว่าพระหัตถ์ขวามีคาถานามาระอะ และที่พระหัตถ์ซ้ายมีคาถาณเทวะอะ จึงได้นำพระคาถามาทำน้ำมนต์ และแจกจ่ายให้ชาวบ้านดื่มและอาบกัน ปรากฏว่าโรคอหิวาตกโรคก็ค่อยๆสงบลง และหมดไปในที่สุด ตั้งแต่นั้นมาความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อจึงเลื่องลือไกล ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ